ซื้ออพาร์ตเมนต์หรูหรา ดีเจบุ๊คโกะลงภาพความภาคภูมิใจซื้อคอนโดเงินสดกว่า แปด หลักคุณแม่ถือโฉนดไว้อย่างปลาบปลื้มใจในตัวลูกมากๆ พิธีกรและดีเจคนเก่ง และกตัญญูสุดๆ และประสบความสำเร็จในหลายๆ ด้านยกให้เธอคนนี้ไปเลยดีเจบุ๊คโกะ ธนชพันธ์ บูรณาชีววิไลเพราะหากใครเคยฟังสัมภาษณ์ของบุ๊คโกะจะรู้ว่าเธอมาจากครอบครัวที่มีฐานะปานกลางทำงานมาตั้งแต่เด็กๆเรียกว่าหนักเอาเบาสู้มากๆจนวันนี้เธอมีหลายสิ่งในสิ่งที่ขาดสมัยก่อนได้ครบปังและอลังการที่สุดไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังงามรถคันหรูหรือปัจจัยต่างๆ นอกจากจะให้ตัวเองแล้วบุ๊คโกะยังสร้างให้ครอบครัวได้มีความสุขสบายอีกด้วย ล่าสุดบุ๊คโกะควักเงินสดซื้อคอนโดหรูใจกลางเมืองไปแบบสวยรวยมาก โดยในภาพได้เช็คอินสำนักงานที่ดินห้วยเขืองมีคุณแม่ยืนยิ้มอย่างภาคภูมิใจ พร้อมกับที่โฉนดที่ดิน ที่ได้เป็นเจ้าของและบุ๊คโกะได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า มีวันนี้เพราะแม่อีกสักหนึ่งมูกับแม่พระในบ้านก่อนสด หลายคนต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว และยกให้เธอเป็นไอดอลแห่งความขยันหมั่นเพียร